จักรราชได้ทุ่มออกมาอยู่ที่กลางสนาม มาติดที่ จักรราชอีกครั้งหนึ่ง
เด้งมวยแล้วเด้งไปเลยเด้งมาเด้งเลยเด้งเลยมาเด้งเด้งดัดเลย เอ้ใส่เลยแล้วดักเลยดักดักดัก
จิ้มไปทางด้านนั้นยิงลูกนี้ โอ้โห ก็อาศัยทีมเวิร์กนะครับประสานกัน ก็สนวนบูที่18นั้น ก็อยู่ในช่วงเวลาการแข่งขันครึ่งแรก อะไรก็เกิดขึ้นได้นะครับกับลูกกลมๆยังมีเวลาเหลืออีกเยอะนี่
คุณจอดติด ช่วยไล่จอด
จตุพรยิงไปยังไม่ผ่านผู้เล่นหมายเลข7ได้ลูกนี้ล็อกกลับหลังไม่รู้กัน มาที่ ยังหลุดไปอีกครั้งหนึ่งจตุพรฉีกไปทางด้านฝั่งซ้ายจิ้มลูกนี้หลุดออกไปรัวเตะอันนี้เจ็บ
คุณรถติดรถติดติดดาวเต้รถช่วยตราสันช่วยขับบอลสันจอดช่วยล่ะลงไปติดมันดาวเต้ติดมันดาวเต้ นี่ไปปนองจอดช่วยล่ะ ต้องลงไปช่วยล้วงหน่อย
เบอร์10สู้ๆเบอร์10
จอดติดคุณจอดติดจอดช่วยติดนะ บอลเสียดมันแค่แต่จอดช่วยอัดเลยเร็วเร็ว
ลูกนี้จะได้เตะมุมอยู่ทางด้าน ฝั่งซ้าย จตุพรลำดวนโยนลูกนี้ไม่ขึ้นไม่ยังไม่พ้นขีดอันตรายอยู่ในแดนของตัวเองโดยบัตมายังชุลมุนอยู่โอ้โห สนวนจะได้ลูกตั้งเตะจากหน้าประตูตัวเอง ลูกนี้เตะออกมาจิตจตุพรจิ้มลูกนี้ไม่ตรงจับลูกมือ เธอออติสริวเจ
แลมจอยจุยล้านตึกจุยลวงบอลเซินจอยตัวแท็กเซินนะ
ก็อยู่ทางด้าน ทิศตะวันออกนั้นอาจจะปปิลทงไงไปบ้างนะครับผู้รักษาประตู มองไม่เห็น ได้เตะมุมอีกครั้งหนึ่งสำหรับจังกราน โยนมาที่หน้าประตู ผู้เล่นของสนวนมาที่ธนานันท์จิ้มลูกนี้หงายปางงางมาบอดไปได้คนอยู่ไหน มาถึงแทงหลักพันชนหน้ากากเฮ้ยเหมือนแบกกระเด้ง หน้าหนาวก็ ดูแลสุขภาพด้วยนะครับ มาได้ทุ่ม อยู่ที่
ไล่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 เร็ว
จังกราน ยิมลูกนี้ไป จิตอรไทย มาที่ธนานันท์ มัด หมายเลข9นี่ถือว่าหน้าตายัง จิราพร
เลย
นามสกุลไม่เคยคุ้นเลยนะ ยังแย่งกันอยู่กลางสนาม ไปติดที่อรไทย มาธนานันท์ จิมมัด ยังไม่ผ่านผู้เล่นของจักรรัตน์คำเบือดเตือนลูกนี้ไม่ไปโมกอีกครั้งหนึ่งอยู่ที่กลางสนาม
คุณจอมาช่วยละคุณจอมัวจอมาช่วย
ครับ ให้ หมายเลข12จิมมา โยตินห้องเอาไปอีกแล้วไปเดือนนภา จิมลูกนี้ จิมมาอยู่
คุณจอช่วยได้
อรไทย ที่ จิกมาที่โอ้ติดจตุพร ไปอีกครั้งหนึ่ง กลับมาที่ จตุพร ยังเบียดแย่งกันอยู่ ลูกนี้สิริรัตน์กัดลูกนี้ไม่อยู่กลางสนามแย่งกันอยู่หมายเลข3จักราน ยังคำเบิดคำกออยู่มองหายเตะไม่ไปไหน ยังอยู่ที่ตัวจะกวงแล้วไปอีกแล้ว ชุลมุนอยู่ ในเดือนนภาเตือนมืดมาอีกครั้งหนึ่งจิ้มไป ไอ้ข้างไอ้เจ๊ สนวนจะได้ลูกตั้งเตะจากหน้าประตู อยู่ที่กลางสนาม มาที่ ปาวินลา อย่าเจียนลูกโอ้ย ไอ้ท่าเฮ้ย เฮ้ย ปรังที่บุกไอ้พลิกอีแน่ เด็กได้อ่ะ ก็อยู่ในช่วงเวลาการแข่งขันครึ่งแรก ยังมีเวลา เริ่มเล่นกันใหม่ ที่หมายเลข8จันจิรา ไปที่พักจิรา พักจิราตีจิ้มลูกนี้ไม่รู้กันประตู ของจังกรานจับลูกนี้ ลูก ไม่แบบจันจิราจิ้มลูกนี้ไปครั้งหนึ่ง มาที่ มองหาเพื่อนมาที่ พักจิระ ก็ไม่รู้ว่าจดหมายเลขให้ถึงว่า รายชื่อแต่ละคนนั้น ไม่คุ้นตาเลย ผมอ่านตามรายชื่อตามหมายเลขเบอร์เสื้อนะครับ <laughs> ผิดขออภัยด้วยไม่รู้คนบรรยายผิดหรือว่า คนเขียนมาผิดนะครับ <laughs> มาที่ทักจิราจิมบอย เธอเอ้ยไอ้แจ้ เฮ้ย เธอไอ้แจ้ ได้ลูกตั้งเตะมาจาก มาที่ธนานันท์ เอ๊ะมันถูกไหมเนี่ยจันจิราเนี่ยหมายเลข8สินครามเนี่ย สนวนหมู่ที่18ก็ไม่ผมอ่านตามที่ส่งมาให้นะครับเอกสารที่ส่งมาให้ มือ18นะครับ ก็ถือว่าเป็น ผลประโยชน์ของท่านนะครับถ้าส่งรายชื่อมา ทางนี้ป่ะอ๋อโอเคโอเค บ่เยคอเรื่อยๆกับบ้านเรื่อยๆเยเคลื่อน ลูกออกข้าง สนามไป กระดานจะได้ทุ่ม อยู่ในแดงของยังชุลมุนอยู่หน้าประตูยังแยกกันอยู่ หิมมาอีกครั้งหนึ่งที่ธนานันท์ ลูกนี้ สนวนได้ทุ่มมาที่